สวัสดีครับผมจอจรูญทรัพย์นะครับ วันนี้ จะพามาดูเครื่องสูบน้ำพี่น้องนะครับ เป็นเครื่องสูบน้ำที่จอจรูญทรัพย์ซื้อมาหลายปีแล้วครับนะครับ แต่ไม่ได้รีวิวให้ท่าน พี่น้องได้รับชมกันนะครับนะวันนี้ก็มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจอจรูญทรัพย์จะพาไปดูนะครับนะ สูบน้ำใส่ข้าวครับพี่น้องวันนี้ หรือว่าเปียงหน้าเปียงน้ำใส่หน้าน้องเนี่ย <laughs> เปียงน้ำใส่หน้าน้องเนาะพ่อแม่เนาะ นี่ครับคูโบต้าสี่สิบห้าแรงม้านะครับนะ แอล สี่ห้าศูนย์แปดนะครับ อันนี้ก็แกะป้ายแดงมาพี่น้อง หลายปีแล้วครับนะ ก็ชนกับเครื่องสูบน้ำนะครับ นี่พี่น้อง อันนี้ชุดข้างหลังนี่จอจรูญทรัพย์ก็ ผลิตขึ้นมาเองนะครับนะ นี่ครับ ไอตัวบินที่ตัวติดกับเพลา พี ที โอ เนี่ยรู้สึกจะ สี่สิบห้าเซนนะครับนะพี่น้องนะครับ ส่วนตัวที่ต่อกับ พี ที โอ มาหาเครื่องสูบน้ำนี่ก็ น่าจะหกนิ้วนะครับนะ หกนิ้วหรือว่าสิบห้าเซนนะครับนะ ก็ใช้รอบ รอบ พี ที โอ อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบนะครับนะ เร่งเครื่องก็ประมาณ พันรอบนะครับพี่น้องนะครับ เร่งมากไปก็ เปลืองน้ำมันนะครับ นี่พี่น้อง นะครับ หัวกะโหลกหรือว่าใบพัดดูด จะอยู่ในน้ำนะครับพี่น้องแล้วมันจะมีท่อต่อลงไปนะครับ ตัวนี้ ส่งได้ไกลนะครับนะ เห็นทางร้านเขาบอกว่า ส่งได้ไกล สองกิโลเมตรพี่น้องนะครับ แต่สุรวี ตัวจอจรูญทรัพย์เองก็สูบไกล ก็ประมาณ ไม่น่าเกิน ร้อยเมตรนะครับนะ ติดตั้งก็ไม่ยากพี่น้อง แต่ว่าต้องใช้ ต้องใช้คนหลายคนหน่อยนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องมีสามสี่คนนะพี่น้องนะ เพราะว่า น้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะครับนะ ตัวนี้เป็นตัวสี่สิบห้าแรง ดี ที นะครับนะ เอ๊ะรถคันนี้ เนี่ยครับ ตัวนี้ผลิตที่ Japan พี่น้องนะครับ Made in Japan นะครับตัวนี้ สี่สิบห้า สี่สิบห้าตัวแรกนะครับนะ นี่พี่น้องท่อส่งน้ำนะครับนะเหมือนอนาคอนด้าเลยครับเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นท่อส่งยาวไปอย่างนี้นะครับ โอ้อันนี้ท่อแตกแล้วท่อรั่วนะพี่น้องนะ มันรั่วก็ปล่อยมันรั่วไปนะครับ ข้าวก็งามดีพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นท่อดูดร้านสมหวังนะครับนะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ ติดต่อทางจอจรูญทรัพย์ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หก สี่ นะครับหรือจะ ติดต่อทางร้านสมหวังก็ได้นะครับนะโดยตรงนะครับ นี่ครับท่อ ขนาดแปดนิ้วนะครับนะออกสิบนะครับท่อดูดแปดออกสิบนิ้วนะครับ ถ้าท่านพ่อแม่พี่น้องสนใจจะ ซื้อจะหาไปไว้สูบน้ำนะครับก็ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับนะแต่อาจจะลงทุนสูงสักหน่อยนะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงสักหน่อยนะครับนะ ข้าวก็งามพี่น้องเอ้ยฝนก็ หมดเร็วไปหน่อยครับปีนี้ นะครับ นี่ครับพี่น้องระยะประมาณร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวให้ดูน้ำออกพี่น้อง น้ำออกแรงนะครับ ออกแรงมาก ไม่ผิดหวังพี่น้อง เอ๊ะลานสมหวังนี่น่าจะ อยู่อำเภอหันคานะครับนะ หันคานี่มันขึ้นกับ จังหวัดสิงห์บุรีหรือลพบุรีพี่น้องลองลอง ลองไปหาข้อมูลดูนะครับพี่น้องนะครับนะ นี่ครับ น้ำออกดีพี่น้อง วันนี้อากาศดีครับไม่มีแดดเลย นะครับ วันนี้ไม่มีแดดพี่น้องอากาศดีเย็นสบายนะครับนะ โอ้ข้าวก็งามพี่น้องเลยปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่แล้วครับนี่เป็นข้าวอินทรีย์โดยแท้นะครับนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะครับ แต่พอเวลาน้ำแห้งก็คือแห้งไปเลยพี่น้องเอ้ย ไม่มีเหลือให้เลยครับแห้งเลย <laughs> แห้งไวมาไวไปไวนะครับ ก็น่าจะประมาณกลางเดือนธันวาพี่น้องนะครับคงจะได้เก็บเกี่ยวกันนะครับ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะพี่น้องนะครับ แต่ก่อนสมัยจอจรูนเป็นเด็กเนี่ย พ่อแม่พาไปทำนานะครับกว่าจะได้ ไถกว่าจะได้หว่านกว่าจะได้เก็บเกี่ยวเสร็จก็นู่นนะครับประมาณ ขึ้นหลังไอ้ขึ้นช้างขึ้นเล้าก็ประมาณเดือนกุมภามีนานู่นแหละครับพี่น้องนะ ดำนาก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับไม่ได้จ้าง สมัยทุกวันนี้ดำนาหรือวันเดียวเสร็จพี่น้อง มาถึงก็ไถไถวัน วันเดียวจบเลยนะครับ เดี๋ยวจะพา พ่อแม่พี่น้องเดินดูสักหน่อยนะครับ บรรยากาศดีจริงๆครับพี่น้อง โอ้ข้าวงามใช้ได้ งามงามพี่น้องเลย ส่วนแปลงนี้สุกแล้วครับในอีกไม่กี่อาทิตย์ก็คงจะได้เกี่ยวแล้วครับอีแปลงนี้นะครับแต่ไม่ใช่ของจอจรูญทรัพย์หรอกครับ เป็นของนาข้างๆกันนะครับ โอ้ถ้าข้าวราคาดีปีนี้ก็ถือว่า โชคดีแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะ ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าอย่างดีครับ ปีนี้ฝนฟ้าดีพี่น้องคนไหนที่เขาหว่านก่อนนะครับนะ เขาหว่านประมาณมิถุนายนนะครับนะส่วนของจอจรูญทรัพย์นี่ ประมาณ กรกฎานะครับพี่น้องนะครับ ปีหน้าคงได้ปรับกลยุทธ์พี่น้องนะครับคงจะได้หว่าน หัวปีหน่อยนะครับ หัวปีก็คือต้นฤดูต้นต้นฤดูนะครับนะ ไม่ใช่หัวปีกล้วยนะครับ <laughs> คงจะหว่านต้นต้นฤดูนะครับประมาณมิถุนาก็คงจะทำการหว่านแล้วล่ะครับปีหน้านะครับนะ ปีนี้หว่านช้าไปหน่อยพี่น้องนะครับ จอจรูญทรัพย์นี่เป็นลูกชาวนาโดยแท้นะครับนะโตมากับไร่กับนานะครับนะ คือเห็นที่ตรงไหนมันว่างก็อดที่จะไถไม่ได้พี่น้องนะ นะครับ ได้นิดได้หน่อยก็ ทำไปนะครับนะ ไม่มีกำไรพี่น้องทำนานะครับนะ ผมบอกไว้เลยนะครับ มีแต่ขาดทุนนะครับทำนาก็คือได้ข้าวกินนะครับ ปุ๋ยกระสอบหนึ่งก็พันเจ็ดพันแปดนะครับพี่น้องนะครับนะ น้ำมันลิตรหนึ่งก็ สามห้าสามหกสามเจ็ดนะครับนะ ค่ารถเกี่ยวค่ารถไถ ค่าปุ๋ยค่ายานะครับนะโอ้ ไม่มีรวยมีแต่จนนะครับชาวนาเนี่ย แต่ก็ ไม่รู้จะทำยังไงได้พี่น้อง นะครับ มันต้องทำนะครับนะมีนาก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับพี่น้องนะครับนะ บางคนบอกโอ้ย ปลูกข้าวไม่ได้ราคาก็ไปปลูกอย่างอื่นสินะครับมันเอ๊ะ ไอ้คนที่เขาพูดเขาก็ไม่ได้มาดูหรอกว่า ผืนนาเรามันเป็นยังไงนะครับนะหลังจากทำนาเสร็จมันไม่มีน้ำก็ ไม่รู้จะให้ทำยังไงไม่รู้จะให้ปลูกอะไรนะครับพี่น้องนะ ก็รอทำนาอย่างเดียวนะครับนะ นี่พี่น้องดูน้ำครับ นี่ครับ สุดยอดพี่น้องเลยน้ำแป๊บเดียวครับ ไร่สองไร่สูบแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงจบเลยนะครับนะ ออกดีมากพี่น้องท่อสิบนิ้วออกเต็มท่อไหลแรงด้วยนะครับ นะครับ ข้อสำคัญคือ ส่งได้ไกลนะครับข้อสำคัญคือส่งได้ไกลนะครับนะ ส่งได้เป็นระยะทางเป็นพันเมตรสองพันเมตรนะครับพี่น้องนะครับ ผมก็ได้สูบน้ำนะครับ คือคนอื่นเขาไม่มีเครื่องสูบน้ำ ไม่มีบ่อน้ำมันก็ข้าวก็แห้งตายไปนะครับนะมันก็ไม่ได้ผลอะไรนะครับนะ แต่จอจรูญทรัพย์เนี่ยก็แบ่งที่นะครับแบ่งที่ขุดบ่อเก็บน้ำนะครับนะ เอาไว้เวลา น้ำมันขาดนะครับนะ น้ำขาดเราก็ได้สูบน้ำในบ่อน้ำใส่ ผลผลิตเราก็จะได้ไม่เสียนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ทำไร่ทำนาเนี่ยมันลงทุนสูงนะครับพี่น้อง สมัยแต่ก่อนก็ใช้ควายนะครับนะ ใช้ควายไถนะครับ ทุกวันนี้ก็เป็นควายเหล็กนะครับ สมัยก่อนควายเหล็กก็เป็นสองล้อนะครับ ทุกวันนี้ควายเหล็กเป็นล้อยางสี่ล้อนะครับพี่น้อง ก็ เทคโนโลยีมันทันสมัยขึ้นแต่ว่า ราคาข้าวมันก็ยังเหมือนเดิมนะครับนะมันมันไม่ได้ มันไม่ได้แพงขึ้นนะครับนะ จะกินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามเนี่ยเราต้องขายข้าวไปตั้ง สี่ห้ากิโลนะครับพี่น้องถึงจะได้ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งนะครับนะ อยากจะกินเบียร์สักขวดหนึ่งก็ต้องขายข้าวถึงห้าหกกิโลนะครับนะ ถึงจะได้เบียร์ขวดหนึ่งนะครับ เอ็มร้อยขวดหนึ่งหมดข้าวไปเป็นกิโลพี่น้องนะครับ ข้าวของขึ้นราคากันหมดยกเว้นราคาข้าวนะครับนะ โอ้ วันนี้ก็จอจรูญทรัพย์ก็มาบ่นให้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญนะครับพี่น้องนะครับอาจจะขี้บ่นสักหน่อยนะครับพี่น้อง ชมไปบ่นไปนะครับนะ คูโบต้าสี่สิบห้าแรงม้าพี่น้อง เอ๊ะรถคันนี้ซื้อมาปีไหนจำไม่ได้ คูโบต้าทีดีพี่น้อง หลายสิบปีแล้วครับนะครับ สภาพดีพี่น้อง ไม่มีเยิ้ม นี่ครับรอบนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องเห็นไหม นี่ครับรอบ รอบประมาณพันรอบนะครับนะ โอ้น้ำมันจะหมดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่จะต้องไปเติมน้ำมันซะแล้วพี่น้องน้ำมันจะหมดถังแล้ว นี่ครับมอเล่หลังก็ประมาณ สี่สิบกว่าเซนพี่น้อง ส่วนตัวเล็กก็ประมาณหกนิ้วนะครับนะหกนิ้วก็สิบห้าเซนนะครับ วิธีการยึดนะครับพี่น้องยึดให้แน่นนะครับ มันจะได้ไม่สายนะพี่น้องนะ นี่ครับวิธีการยึด อันนี้ก็เป็นเพาทีโออยู่ พี ที โอ อย่าไปอยู่ใกล้มันนะครับ อันตราย ถ้าอยู่คนเดียวอย่าไปเข้าใกล้เด็ดขาดนะครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบ่อน้ำนะครับสำหรับเก็บน้ำนะครับ เวลาน้ำแห้งเราก็ได้สูบใส่นะครับนะ แป๊บเดียวลดลงเป็นสิบเซนแล้วพี่น้อง นะครับ สิบเซนแล้วครับนะแป๊บเดียวนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับนะ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับก็ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมผู้ติดตามนะครับสนใจก็ติดต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก นะครับนะ จอจรูญทรัพย์ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับจอจรูญทรัพย์เมืองโคราชนะครับนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ